รีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัสใน TalkBack เวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผม หลังจากที่หลายคนก็อัปเดตเป็น TalkBack เวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าไม่ใช่ Android เวอร์ชัน สิบเอ็ด ก็จะใช้ฟีเจอร์ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ แต่พอเป็น Android สิบเอ็ด แล้วก็จะใช้ฟีเจอร์ได้แบบล้นกันเลยทีเดียวนะครับผมจำคำสั่งได้แทบไม่หวั่นไม่ไหว แต่ว่านะครับหลายคนก็บอกว่าไปฟังสื่อการเรียนรู้ของนายหมอคอมของคุณทิติวัฒน์และของเพื่อนๆแนะนำกันหลายคนมากเลย ก็บอกว่าเอ๊ะจะใช้คำสั่งเสียงเนี่ยโอ้สั่งได้เยอะแยะมากมายเลยก็หนึ่งนิ้วขวาแล้วขึ้นนะครับผม ซึ่งหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมของของฉันเป็นค้นหาบนหน้าจอ เอ๊ะไม่เห็นเหมือนกันเลย ซึ่งต้องบอกว่าใครที่อัปเดตขึ้นมาจากเวอร์ชันเก่านะครับผมเวอร์ชันเจ็ดเวอร์ชันแปดหรือเวอร์ชันเก้าจุดศูนย์ มาเป็น เก้าจุดหนึ่ง แล้วคำสั่งหลายๆคำสั่งที่คุณตั้งค่าไว้ท่าทางสัมผัสเดิมที่คุณไปเปลี่ยนไว้ จะถูกนำมาใช้งานบน TalkBack เวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง Android ของคุณก็จะนำมาใช้ทันที ดังนั้น Gesture หรือท่าทางสัมผัส Default ค่ามาตรฐานของ TalkBack เก้าจุดหนึ่ง ก็จะใช้ได้ไม่เหมือนกัน ดังนั้นจึงเป็นที่มาของสื่อการเรียนรู้ชุดนี้ครับผมจากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ ก็คือการรีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัส ให้กลับเป็นค่ามาตรฐานจากโรงงานของ Google TalkBack เก้าจุดหนึ่ง นะครับ วิธีการก็อ่าไปเข้าหาการตั้งค่า TalkBack วิธีใดก็ตามตามที่คุณต้องการ คุณจะไปที่
การตั้งค่า
การตั้งค่านะครับ อ่า แล้วก็ปึ๊บ
การตั้งค่า
หา อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บหาการเข้าถึง
ความปลอดภัย
อ่า อยู่ไหนเนี่ย
บัญชี การช่วยเหลือพิเศษ โปรแกรมอ่านหน้าจอ การแสดงผล ส่วนควบคุมการโต้ตอบ การช่วยเหลือพิเศษ
อ่า ของผมเป็นการช่วยเหลือพิเศษ ของคุณอาจจะเป็นการช่วยการเข้าถึง หรือบางคนเข้าไปที่เพิ่มเติมไปหาการเข้าถึงการช่วยการเข้าถึงให้เจอแล้วหนึ่งนิ้วแต่สองครั้งเข้าไป
การช่วยเหลือพิเศษนำทางขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ
แล้วไปหาในส่วนของ ตัวอ่านหรืออ่าตัวอ่านหน้าจอหรือบริการนะครับที่คุณติดตั้ง
การช่วยเหลือพิค้นหาการตั้งความช่วยเหลือ
อ่า
แอปที่ดาวน์โหลด Action คาเมนทรี
นี่ของผมมีหลายอย่าง
คู่หู โปรแกรมอ่านหน้าจอส่วนหัวโปรแกรมอ่าน
โปรแกรมอ่านหน้าจอ
TalkBack เปิดพูดรายการในหน้าจอ TalkBack
ของผมมี TalkBack เนี่ยครับ TalkBack ของคุณนะครับก็หา TalkBack ให้เจอนะครับ กรณีที่อยากจะตั้งค่า TalkBack ตามผมนะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปั๊บ
TalkBack นำทางขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ TalkBack
แล้วก็ปัดขวามาหนึ่งนิ้วปัดขวาหนึ่งนิ้วปัดขวา
ใช้ TalkBack ตัวเลือก ส่วนหัวตัวเลือกแสดงรายการที่หนึ่งถึงเจ็ดจากเจ็ด
ปัดปัดไปหาคำว่าการตั้งค่า
ทางลัดของ TalkBack เปิดการตั้งค่าทางลัด สวิตช์การตั้งค่า
นี่การตั้งค่าเฉยๆครับ แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปั๊บ
การตั้งค่า TalkBack กลับปุ่มไม่อยู่ในรายการ
อ่ะ โอเคครับผม เข้ามาในนี้แล้วนะที่เดียวกันนะ แต่ว่าหลายคนบอกว่ามันก็มี gesture ที่จะเข้าสู่การตั้งค่า TalkBack ที่ง่ายขึ้น เดี๋ยวผม home ออกมาก่อนนะครับ อ่า home มาก่อน
Pixel Launcher
แล้วล้างตรงนี้ก่อน ล้างออก ล้างออกก่อน
แอบล่า
อ่า ล้างก่อนอ่า
ล้างทั้งหมด
ผมล้างก่อน
หน้าจอหลักหนึ่งจากสามวันพุธที่สิบมีนาคมไม่อยู่ในรายการ
อีก วิธีหนึ่งนะครับ อันนี้คือเข้าโดยตรงนะครับ ซึ่งพาไปให้รู้ว่าเข้าโดยตรงเข้ายังไงนะครับ ก็คือไปที่การตั้งค่า แล้วไปหาเมนู ปัดขวาไปเรื่อยๆ หาเมนูการเข้าถึง การช่วยกันเข้าถึงให้เจอเข้าไปครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป หลังจากนั้นก็ไปหา TalkBack ให้เจอแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป แล้วหาการตั้งค่าให้เจอแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป รู้สึกว่ามันเยอะครับ หลายคนก็บอกวาดรูปตัว L ก็ได้นะครับพี่ หรือเอ่อวาดรูปตัว L เนี่ยได้ทั้งสองวิธีเลยอ่าแต่ดูว่าแต่ละคนจะวาดยังไงได้มั่ง เพราะว่า TalkBack เวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง เนี่ยทำได้สามวิธีเลยนะครับ คือหนึ่งนิ้วลง เนี่ยเอาใหม่ครับ หนึ่งนิ้วลงเลี้ยวขวา
เมนู TalkBack อ่านจากรายการถัดไปอยู่ในรายการ
หรือคุณจะหนึ่งนิ้วขึ้นเลี้ยวขวา หรือคุณจะสามนิ้วแตะหนึ่งครั้ง ก็เข้าสู่เมนู TalkBack เดี๋ยวผมเอาลงอ่า Home มาใหม่นะ Home มา ใหม่
Pixel Launcher วันพุธที่สิบมีนาคมไม่อยู่ในรายการหน้าจอหลักหนึ่งจากสาม
อ่า คราวนี้ผมหนึ่งนิ้วขึ้น หนึ่งนิ้วขึ้นเลี้ยวขวา ขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นแล้วเลี้ยวขวาแล้วก็ยก
เมนู TalkBack อ่านจากรายการถัดไปอยู่ในรายการ
เนี่ย ก็จะเปิดเมนู TalkBack เหมือนกัน อ่า จะเข้าเมนู TalkBack วิธีสุดท้าย อันนี้ต้องเป็นคนที่
Pixel Launcher วันพุธที่สิบมีนาคมไม่อยู่ในรายการหน้าจอหลักหนึ่งจากสาม
อ่าคนที่ ได้อัปเดตเป็น Android สิบเอ็ด แพทความปลอดภัย อ่า ถ้าเป็น Samsung ก็มกราคมกุมภาก็ได้แล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆ อาจจะต้องเดือนแพทความปลอดภัยเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ก็สามนิ้วแตะหนึ่งครั้ง ปึ๊บ
เมนู TalkBack อ่านจากรายการถัดไปอยู่ในรายการ
นี่ ก็จะเปิดแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็ยากนิดนึงเหมือนกัน ดังนั้น เอาวิธีที่คุ้นเคยคือ หนึ่ง นิ้วลงแล้วเลี้ยวขวา เปิดเมนู TalkBack มาแล้ว หนึ่ง นิ้วปัดไปทางขวาจนเจอการตั้งค่า TalkBack หรือ หนึ่ง นิ้วปัดไปทางซ้ายก็ได้แล้วแต่ หนึ่ง นิ้วปัดขวา
คัดลอกวลีที่พูดล่าสุด
คัดลอกวลี คือ คือตัวแรกจะเป็น
อ่านจากรายการถัดไป
อ่านจากรายการถัดไป
คัดลอกวลีที่พูดล่าสุด
คัดลอกวลี
การค้นหาในหน้าจอ
การค้นหาในหน้าจอ หนึ่ง นิ้วปัดขวาไป
ซ่อนหน้าจอ
ซ่อนหน้าจอ
คำสั่งเสียง
คำสั่งเสียง
การตั้งค่า TalkBack
การตั้งค่า TalkBack ครับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งมาตรงนี้ เปิ๊บเคาะเข้าไปครับผม
การตั้งค่า TalkBack กลับปุ่มไม่อยู่ในรายการ
เข้ามาในการตั้งค่า TalkBack นะครับ วันนี้ผมอาจจะยังพาสำรวจได้ไม่เยอะ เพราะจริงๆ ก็จะเริ่มต้นเหมือนแนะนำพื้นฐานเพื่อให้ทุกคนปรับค่ากลับมาเป็นค่ามาตรฐาน เพื่อให้เรียนรู้การใช้นิ้วมือแบบเดียวกันก่อน แบบเดียวกันก่อนนะครับ อ่า คราวนี้เราปัดขวาไปเรื่อยๆ ไปจนเจอปรับแต่งท่าทางสัมผัสกันครับ หนึ่งนิ้วปัดขวาไป
การตั้งค่า TalkBack
ขวาไปครับ
ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack อยู่ในรายการฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack
เนี่ย มีฟีเจอร์ใหม่เข้าไปอ่านได้ด้วย หนึ่งนิ้วปัดขวาไป
แสดงเสียงส่วนหัวเสียงการตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ
เสียง การตั้งค่าการอ่านเสียงข้อความ
การพูดรายละเอียด
เนี่ย ก็เมนูก็คุ้นเคยเนาะ
พูดรหัสผ่านพูดรหัสผ่านเสมอเสียงและการสั่น
หนึ่งนิ้วปัดขวาไป เสียงและการสั่น
การควบคุมส่วนหัวการควบคุม
อ่า การควบคุมปัดขวาไป
ปรับแต่งท่าทางสัมผัส
นี่ครับ เมนูนี้เลย ปรับแต่งท่าทางสัมผัสครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป เอาเข้าสิครับเข้าหนึ่งนิ้วปุ๊บปุ๊บ
ปรับแต่งท่าทางสัมผัสกลับปุ่มไม่อยู่ในรายการ
ในนี้แหละครับ อ่าเพื่อนๆที่เป็นคนตา low vision นะครับก็จะพอมองเห็นว่าของผมเนี่ยมีหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วเนี่ยเดี๋ยวผมลากให้เห็น อ่าจะไปถึง
ปัดขึ้นและไปทางขวาเปิด
อ่าอันนี้หนึ่งนิ้วก่อนหนึ่งนิ้วก่อนเนี่ย
ปัดปัด ใช้สองนิ้วแต่สองครั้ง
เนี่ยสองนิ้วอ่า
ใช้สองนิ้วปัดลงเลื่อนลง
อันนี้สองนิ้วอีกอ่ะ
ใช้ใช้สองปัดปัดปัดไปทางซ้ายแล้วไปทางขวาเลื่อนกลับแสดงรายการ
แต่ ถ้าใครใช้ Samsung นะครับที่อัปเดตเป็น Android สิบเอ็ด แล้วคุณจะได้ตัว TalkBack เหมือนกันซึ่งเมนูนี้คุณทิติวัฒน์ก็เคยพาแนะมาแนะนำให้เห็นกันแล้วนะครับผมผมเองก็จะขออนุญาตทำสื่อในสไตล์นายหมอคอมก็เอาจะเป็นทีละบททีละบทบทเรียนนี้ก็เนี่ยก็หัวข้อถ้าคุณปัดขวาตั้งแต่เริ่มต้นเลยดีกว่าเนาะอ่าไปตั้งแต่เริ่มต้นปุ๊บ
ปรับแต่งท่าทางสัมผัสปรับแต่งท่าทางสัมผัส
อ่าปรับแต่งท่าทางสัมผัสหัวข้อนะครับถ้าคุณเข้ามาแล้วหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ฝึกท่าทางสัมผัสอยู่ในรายการแสดงรายการที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดจากห้าสิบสาม
ฝึกท่าทางสัมผัส อ่าอันเนี้ยก็จะเป็นการฝึกนะครับว่าหนึ่งนิ้วให้เรารู้ว่าเราปัดปัดได้จริงหรือเปล่าคือหนึ่งนิ้วปัดขึ้นแล้วให้เขาบอกว่าปัดขึ้นจริงๆหนึ่งนิ้วปัดลงก็บอกให้เขาปัดลงจริงๆไม่ใช่หนึ่งนิ้วปัดขึ้นเขาบอกปัดขวานั่นคือผิดท่าทางนะครับโอเคแต่ตอนนี้ตอนนี้เราข้ามไปก่อนยังไม่เรียนตรงนี้หนึ่งนิ้วปัดขวาต่อ
รีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัส
รีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัสที่เราจะมาหากันก็คือตัวนี้แหละครับคือคุณเข้ามาที่การตั้งค่า TalkBack แล้วมาที่เมนูปรับแต่งท่าทางสัมผัสพอเข้ามาที่ปรับแต่งท่าท่าทางสัมผัสแล้ว เข้ามาในนี้ปัดหนึ่งนิ้วปัดขวามาที่
เลื่อนลงย้ายโฟกัสการนำปัดขึ้นหนึ่งนิ้วรีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัส
เดี๋ยวนะครับ รีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัสเพราะว่าอะไรครับพอเข้ามาในนี้ครับถ้าคุณหนึ่งนิ้วปัดขวาไป
หนึ่งนิ้วส่วนหัว
หนึ่งนิ้วส่วนหัวครับหนึ่งนิ้วปัดขวา
ปัดขึ้นย้ายโฟกัสการนำทางย้อนกลับไปหรือปรับตัวควบคุมการอ่านขึ้น
เนี่ยครับหนึ่งนิ้วเนี่ยคือคือคล้ายๆย้ายโฟกัสการนำทางย้อนกลับไปหรือตัวควบคุมก่อนหน้านะครับผมอ่าอันนี้ปัดขึ้นแล้วหนึ่งนิ้วปัดลงหนึ่งนิ้วปัดขวาไป
เลื่อนลงย้ายโฟกัสการนำทางไปข้างหน้าหรือปรับตัวควบคุมการอ่านลง
อ่าคือหนึ่งนิ้วปัดลงหรือเลื่อนลงเนี่ยก็คือไปอ่า การนำทาง อย่างที่เขาบอกนะผมเริ่ม ทำสับสนกับภาษา TalkBack มากเลยเนี่ย
ปัดขึ้นเลื่อนลงย้ายโฟกัสการนำทางไปข้างหน้าหรือปรับตัวควบคุมการอ่านลง
เนี่ยย้ายโฟกัสอ่ารายการไปข้างหน้านะครับผมก็คือไปที่ตัวควบคุมถัดไปนั่นเองตรงเนี้ยเราสามารถไปปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการแต่ TalkBack เวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง เนี่ยมาช่วยให้เราสามารถที่จะย้อนกลับไปเป็นค่า การนำทางด้วยนิ้วมือแบบโรงงานที่ TalkBack ของทาง Google เนี่ยตั้งมาให้แบบไหนก็จะเป็นแบบนั้นผมสมมุตินะครับผมเผลอไปเปลี่ยนตัวนี้แล้วกัน
เลื่อนไปเลื่อนลงย้ายโฟกัสการนำทางไปข้างหน้าหรือปรับตัวควบคุม
เลื่อนลงเนี่ยผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่เลื่อนลงนะครับผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่เลื่อนลง
เลื่อนลงเลือกไว้ย้ายโฟกัสการนำทางไปข้างหน้าการแก้ไขเริ่มหรือสิ้นสุดโหมดการเลือก
อ่าแล้วผมไปเลือกเป็น อ่าผมไปเลือกเป็นเริ่มอ่าคุณก็เข้ามาในนี้จะมีตัวเลือกให้คุณเนี่ย
คัดลอก
คัดลอกเนี่ยคือมีตัวเลือกให้คุณเลือกเป็นหลายสิบอันที่คุณจะเปลี่ยนท่าทางสัมผัสได้อ่าอันนี้ผมเลือกเป็นคัดลอกนะครับ
ปรับแต่งท่าทางสัมผัสเลื่อนลงคัดลอกอยู่ในรายการแสดงรายการที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดจากห้าสิบสาม
อ่า เลื่อนลงตอนนี้เป็นคัดลอกแล้วอ่าอันนี้อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องมาทั้งไม่ต้องมาทำตามผมนะผมแสดงให้เห็นก่อนว่าเผลอผมเผลอไปเปลี่ยนหลายคนเข้ามาเล่นในนี้แล้วไปเปลี่ยนหรือมี เพื่อนมายืมเครื่องไปบอกให้เพื่อนช่วยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากให้กลับมาเป็นค่าปกติก่อน เพราะว่าผมจะมาเป็น step แรกว่าผมจะปรับทุกคนที่ฟังสื่อการเรียนรู้ของผมนะครับผมให้เป็นค่ามาตรฐานเดียวกันก่อน ส่วนเมื่อใช้แล้วท่าทางสัมผัสนี้ไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจ ก็มาเปลี่ยนได้ เดี๋ยวก็จะมาบอกวิธีการเปลี่ยนอีก แต่ว่าบทเรียนต้นๆนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการย้อนกลับไปเป็นค่ามาตรฐานดั้งเดิมกันก่อน อ่ะปัดซ้ายย้อนกลับมาที่
ปัดขึ้นหนึ่งนิ้วส่วนรีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัส
หนึ่งนิ้วปัดซ้ายย้อนกลับมานะครับ กรณีใครปัดเลยไปที่หนึ่งนิ้ว ปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวาแล้วให้ปัดซ้ายย้อนกลับมา หรือถ้าใครเข้ามาที่ปรับแต่งท่าทางสัมผัสแล้วปัดขวามาที่ปุ่ม Reset
ฝึกทับรีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัส
การตั้งค่าท่าทางสัมผัสนะครับ เรามารีเซ็ตกันครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
รีเซ็ตท่าทางสัมผัสไหมการดำเนินการนี้จะรีเซ็ตท่าทางสัมผัสทั้งหมดเป็นการกระทำเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่คุณทำไว้จะหายไปไม่อยู่ในรายการ
อ่าเขาบอกแล้วครับก็คือเป็นท่าทางสัมผัสแบบเริ่มต้นก็คือแบบแหมเหมือนตอนติดตั้งแอปใหม่ๆที่ไม่ได้มีการอัปเดตขึ้นมานะครับ ซื้อเครื่องมาใหม่ๆเปิดขึ้นมาแล้วถ้าเป็น TalkBack เก้าจุดหนึ่ง เลย เราไปปรับนู่นแต่งนี่จะปรับกลับมาอย่างไรก็มาที่การตั้งค่า TalkBack แล้วมาที่ปรับแต่งท่าทางสัมผัส แล้วมารีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัสเข้ามาแล้วกดรีเซ็ตปุ๊บแล้วก็ปัดขวาไป
ยกเลิกปุ่ม
อ่ะไม่ยกเลิกนะ ปัดขวาอีก
รีเซ็ตปุ่มรีเซ็ต
รีเซ็ตปุ่มอีกทีหนึ่งเจอปุ่มรีเซ็ตแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บปุ๊บ
รีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัสแล้วปรับแต่งท่าทางสัมผัสรีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัสอยู่ในรายการ
เขาก็จะแจ้งนะครับว่าตอนนี้รีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัสแล้วแล้วกลับมาที่ปุ่มนี้ เราไปที่ปุ่มกันต่อปุ่มนะครับหนึ่งนิ้วปัดขวา
หนึ่งนิ้วส่วนหัวแสดงรายการที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดจากห้าสิบสาม
หนึ่งนิ้วส่วนหัวที่เราปรับคือเลื่อนลงใช่ไหมครับเราปัดขวาไปที่เลื่อนลง
ปัดขึ้นย้ายโฟกัสการนำทางย้อนกลับไปหรือปรับตัวควบคุมการอ่านขึ้นปัดขึ้น
เลื่อนลงเราเลือกเป็นคัดลอกตอนนี้ต้องกลับมาเป็นย้ายโฟกัสไปยังก่อนหน้าถัดไปถัดไปปัดขวาครับ
เลื่อนลงย้ายโฟกัสการนำทางไปข้างหน้าหรือปรับตัวควบคุมการอ่านลงเลื่อนลง
นี่แหละครับกลับมาเป็นค่าเดิมแล้วดังนั้นบทเรียนนี้อยากที่จะให้ทุกคนย้อนกลับมาใช้การตั้งค่าท่าทางสัมผัส TalkBack เก้าจุดหนึ่ง ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันก่อนแล้วเราไปเรียนรู้ว่าท่าแต่ละท่ามันเหมาะกับเราไหมที่ท่าทางท่าทางสัมผัสอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเอ๊ะ
พิกเซลเลนเชอร์วันพุธ
หนึ่งนิ้วลงเลี้ยวขวา
เมนู TalkBack
เนี่ยก็เมนู TalkBack
พิกเซลหน้าจอหลักหนึ่งจากสามเมนู
หนึ่งนิ้วขึ้นเลี้ยวขวา
TalkBack อ่าน
ก็เมนู TalkBack อ่า
พิกเซลเลนเชอร์วันพุธที่สิบมีนาคมไม่อยู่ในรายการหน้าจอหลักหนึ่งจากสาม
สำหรับเพื่อนๆที่ยังพอมองเห็นหน้าจอก็จะไม่เห็นนิ้วผมเนาะเพราะว่าผมใช้บันทึกหน้าจออย่างเดียวสามนิ้วแตะหนึ่งครั้งก็
เมนู TalkBack อ่านจากรายการถัดไปอยู่ในรายการ
ก็เมนู TalkBack ซึ่งท่าทางอย่างเงี้ยซ้ำกันเราไปเปลี่ยนได้นะเราไปเปลี่ยนท่าที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยสองอันเป็นคำสั่งอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์มากขึ้นกับบทเรียนของ TalkBack อย่างเป็นทางการ TalkBack เก้าจุดหนึ่ง อย่างเป็นทางการนะครับ
พิกเซลเลนเชอร์วันพุธที่สิบมีนาคมไม่อยู่ในรายการหน้าจอหลักหนึ่งจากสาม
เราพรีกันไปกับ TalkBack เก้าจุดหนึ่ง ตัวทดสอบซึ่งใช้งานได้จริงเลยกับตัว คำสั่งเสียงที่บอกไปแล้วเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เราก็มาต่อที่เรามารีเซ็ตเพื่อเราจะได้รู้ว่าใช้ หนึ่ง นิ้วปัดขวา
มีเมฆบางส่วนสามสิบสามเปอร์ซีซี
เลื่อนขวาหนึ่ง นิ้วเลื่อนซ้าย
วันพุธที่สิบมีนาคม
หนึ่งนิ้วเลื่อนขึ้น หนึ่ง นิ้วเลื่อนลง หนึ่ง นิ้ว
โฟลเดอร์เกมสองรายการ
สองนิ้วปัดขวา
ไลน์มีการแจ้งเตือนสาม
สองนิ้วปัดซ้าย
โฟลเดอร์เกม
นะครับ
ไลน์มีการแจ้งเตือนสามรายการหน้าจอหลักหนึ่งจากสาม
หรือ สอง นิ้วแตะสามครั้ง อ้าว
โฟลเดอร์เกม
ไปเปิดทำไมล่ะแปวสองนิ้วแตะสามครั้ง
ไลน์มีการแจ้งเตือนสามรายการ
อ้าว เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมว่ายังมันยังมีอะไรที่ผมเองก็ยังไม่ถนัดเลยจริงๆมันจะต้อง
โฟลเดอร์ ไลน์มีการแจ้งเตือนสามรายการ
อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ
มี Facebook มีการแจ้งเตือนหนึ่งรายการ
อ่าเนี่ยครับสองนิ้วแตะสามครั้ง ตึกตึกตึก
Messenger ไลน์มีการแจ้งเตือนสามรายการ
อ่าอ่าและอันนี้ได้แล้ว ต้องตั้งใจหน่อย อ่ะ
โฟลเดอร์เกมสองรายการ
ก็ประมาณนี้สองนิ้วแตะหนึ่งครั้งก็หยุดในส่วนของการอ่า ก็เรามาเริ่มรีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัสกันนะครับ อ่า อีกครั้งหนึ่งไปเร็วๆนะครับ หนึ่งนิ้วลงเลี้ยวขวาปุ๊บ
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายเมนู
คราวนี้ผมหนึ่งนิ้วปัดซ้ายมา ซ้าย หนึ่งนิ้วปัดซ้าย
ยกเลิกปุ่มการตั้งค่าการอ่านการตั้งค่า
ซ้าย
TalkBack
เจอการตั้งค่า TalkBack แล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
การตั้งค่า TalkBack ปรับแต่งท่าทางสัมผัสอยู่ในรายการแสดงรายการที่มีการควบคุมปรับแต่งท่าทางสัมผัสปรับแต่งเมนูปรับแต่งท่าทาง
อ่าแล้วเราก็ปัดขวามา เนี่ย ข้างบนนะครับ จริงๆเราต้องปัด
ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack
อ่า ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack เนี่ย ปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอ
เสียงการตั้งการพูดพูดรหัสผับเสียงและการควบคุมปรับแต่งท่าทางสัมผัส
ปรับแต่งท่าทางสัมผัสนะครับ เจอแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
ปรับแต่งท่าทางสัมผัสกลับ
แล้วปัดขวามาที่
ปรับแต่งท่าฝึกท่าทางรีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัส
รีเซ็ตการตั้งค่าท่าทางสัมผัส แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
รีเซ็ตท่าทางสัมผัสไหมการดำเนินการนี้
หนึ่งนิ้วปัดขวาไปที่ปุ่มรีเซ็ต
ยกเลิกรีเซ็ตปุ่ม
พอเจอรีเซ็ตแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
รีเซ็ตการตั้งค่าท่า
อ่ะ ลองไปรีเซ็ตกัน ดูนะครับถ้า
Pixel Launcher โฟลเดอร์เกมสองรายการไม่อยู่ในรายการหน้าจอหลักสองจากสาม
จะเรียนรู้ ตาม ค่ามาตรฐานที่ผมจะสอนในบทเรียนต่อๆไป ก็คงจะไล่ไปตั้งแต่หนึ่งนิ้วจนถึงสี่นิ้วนะครับ ในกรณีที่เครื่องของท่านสามารถที่จะไปได้ถึงสี่นิ้ว เพราะว่าตอนนี้ Samsung หลายๆรุ่นนะครับ เอ็ม สามสิบเอ็ด นะครับ อ่า เอส ยี่สิบ เอฟ อี อ่า จะเป็นพวกตระกูลหลายๆตระกูลเลย อ่า ก็ได้อัปเดตเป็น TalkBack เก้าจุดหนึ่ง กับ Android สิบเอ็ด ก็จะได้ใช้ครบทุกฟีเจอร์เหมือนกันนะครับ อ่ะ ลองนำไปเรียนรู้กันดู แต่ใครที่ใช้ได้ฟีเจอร์เบื้องต้นก็คือ หนึ่ง นิ้วก็มาเรียนรู้พร้อมๆกันไปได้ครับ กับในส่วนของบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กันนะครับ วันนี้อาจจะมีน้ำเสียงที่แหลมๆนิดนึงนะ ตกไม่อบอุ่นเลย เพราะว่าวันนี้เจ็บคอนิดนึง มันต้องต้องใช้แรงจากในในคอเปล่งออกมาทำให้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องไปทานน้ำกันสักนิดนึงก่อน เพื่อที่จะทำให้เสียงกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเริ่มเจ็บคอจริงๆ อ่ะติดตามกันได้นะครับ กับสื่อการเรียนรู้จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ผมสิโชควอลนี่นันท์ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของอ่าในส่วนของผมแล้วก็ทีมงาน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ในทุกๆช่องทางนะครับ ลาไปก่อนสำหรับบทเรียนนี้ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว